ผมจับคอร์ด F ไม่ได้แต่ชีวิตคนเรามันก็มีอะไรที่มากกว่าคอร์ด F นั่นก็คือ The Hobbit Hunt for the Arkenstone บอร์ดเกมสุดอลังการที่จะพาคุณเข้าสู่โลก Middle Earth ด้วยแผนที่อันสมจริงและภาพจากในภาพยนตร์ รับบทเป็นเหล่าพันธมิตรแห่งทอรินกับเพื่อนๆของคุณได้ถึง สิบห้า คน เพื่อตามหา The Arkenstone เพชรประจำราชวงศ์ที่หายสาบสูญเพื่อนำกลับคืนสู่ห้องบัลลังก์ของอาณาจักรเอเรบอร์ทอยเต๋าและออกผจญภัยไปในโลกกว้าง เปิดการ์ดไอเทมเพื่อตามหา Arkenstone แต่เดี๋ยวก่อน อาซอกผู้ชั่วร้ายเองก็ออกตามล่าคุณเช่นกัน รวมไปถึงกอลัมกองทัพออกและสมอก ฝ่าบุกผจญภัยระวังอย่าให้ถูกจับได้ ทอยเต๋าเขย่ามา และจงฟันฝ่าพา Arkenstone กลับสู่ห้องบัลลังก์เท่านั้นก็จะเป็นอันจบเกม ภายในกล่องของ The Hobbit Hunt for the Arkenstone เรามีโมเดลสีทองรายละเอียดสูงที่ประกอบแสนง่าย และเลือกประกอบได้หลายแบบ ที่จะมาพร้อมกับการ์ดตัวละครที่จะมี skill พิเศษตามเนื้อเรื่องการ์ดไอเทมของทุกดินแดน การ์ดสถานที่สำหรับจุดเกิดอาซอก การ์ดอีเวนต์สำหรับจั่วเมื่อจบ turn และการ์ด turn ที่พร้อมรองรับผู้เล่นทุกคน รวม สองร้อยสี่สิบห้า ใบภายในกล่อง และหนังสือสอนเล่นที่เข้าใจเกมได้อย่างง่ายดาย ลูกเต๋าสามลูก โทเค็นออก ยี่สิบสี่ เหรียญ ตัวหมากอาซอกหนึ่งตัว และตัวกระดานที่เป็นแผนที่ Middle Earth ขนาดยักษ์หนึ่งผืน ออกผจญภัยไปใน Middle Earth ได้แล้ววันนี้ ที่ Legendary Wargames